เพื่อนๆคะอัปเดตผักเสี้ยนของยายน้อยนะคะ อายุได้6วันแล้วค่ะ กับแปลงนี้นะคะ อายุได้6วันแล้วจำได้ไหมคะ ที่ยายน้อยมาถ่ายทอดให้ดูถ่ายทอดสดเนาะ แต่ไม่ได้ทำคลิปยาวนะคะ นี่นะคะ อายุได้6วันแล้วค่ะ หวานวันอาทิตย์และนี่ก็วันเสาร์เนาะก็6วัน อุปสรรคสำคัญของยายน้อยก็คือนี่เลยค่ะ หญ้าเหี่ยวหมู นี่นะคะหญ้าเหี่ยวหมูของยายน้อย เพราะว่าหญ้าเหี่ยวหมูเนาะเขาจะหัวฝังดินค่ะ แต่ถ้าเกิดวันที่เราถอนเราจะต้องมีการรดน้ำให้โชกนิดนึง เพื่อที่เราจะได้ดึงหัวดึงโคนเขาออกนะคะ นี่นะคะ อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้6วันค่ะ กับเกษตรหลังเกษียณของยายน้อยกับการทำผักเสี้ยนนะคะ นี่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะอวยพรให้ยายน้อยด้วยนะคะ ให้ยายน้อยประสบความสำเร็จค่ะ ประสบความสำเร็จยังไงรู้ไหมคะ ก็ประสบความสำเร็จคือว่า1ไม่เจอฝน 2กกไม่เน่ารากไม่เปื่อยค่ะ เพราะว่าปัญหาของยายน้อยอาจจะอยู่กับตรงนี้นะคะ กกไม่เน่ารากไม่เปื่อย แมลงรบกวนบ้างนิดหน่อยก็ยังสู้ไหวนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็กลัวตรงนี้แหละค่ะ แมลงรบกวนน่ะเราสู้ได้เราสู้ไหวนะคะ แต่ กกเปื่อยรากเน่านี่ยายน้อยสู้ไม่ไหวจริงๆเลย เพราะว่า ผู้มีความรู้เนาะก็ได้บอกมาแล้วว่า ให้เอาขี้เถ้าบ้างละให้เอาปูนมานหรือปูนขาวบ้างละเนาะ มา เขาเรียกอะไรมาโรยอ่ะยายน้อยทำมาหมดทุกวิธีแล้วค่ะ แต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ ทุกครั้งที่ทำเนาะถามว่าท้อไหมไม่ท้อ เชื่อไหมคะ ถ้ายายน้อยจะบอกว่ายายน้อยไม่ท้อท้อน่ะมันท้อบ้างค่ะ แต่ว่ามันก็สู้ไงคะ เพราะว่าเราทำเพราะใจรักเนาะเราทำเพราะเราสนุกเราทำเพราะเราว่างค่ะทำตอนว่างๆเนาะเพราะว่าเกษตรหลังเกษียณไงคะ <laughs>